หลังจากจบงานเทศกาลความวุ่นวายก็ยังไม่จบสิ้น คาร์ลอตต้านั้นสงสัยว่ามีคนบุกรุกคลังสมบัติของ Montelli Family และขอร้องให้โรเวอร์และซานี่ไปจัดการเรื่องนี้ ในคราวนี้เพื่อที่ Family และ The Order จะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากขึ้น โรเวอร์จะได้พบกับฟีบี้ที่มาจาก The Order เธอจะมาช่วยสืบหาคนร้ายในครั้งนี้ด้วย ซึ่งในครั้งนี้ฟีบี้ได้นำศิลปะวัตถุโบราณอันล้ำค่าของ Montelli Family มาด้วย ซึ่งซานิขอร้องให้เธอนำมันมา ทั้งคู่ไม่รู้ว่ามันมีความสำคัญอะไรแค่ไหน พวกเธอเพียงแค่ทำตามหน้าที่ที่คาร์ลอตต้าสั่งมาเท่านั้น และซานิจะขอให้โรเวอร์ขับรถไฟที่เป็นเอ็กโคให้ เมื่อทั้ง 3 ได้มาถึงห้องนิรภัยแรก จู่ๆสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้น เหล่าเอ็กโคที่คุ้มกันอยู่ก็เข้ามาโจมตีโรเวอร์ ซานิบอกว่านี่มันเป็นระบบความปลอดภัยของคลังสมบัติ แสดงว่ามีใครบางคนแตะต้องสิ่งของบางอย่างโดยไม่ระวังเข้า ซึ่งเธอคิดว่าไม่น่าจะเป็นฝีมือของเจ้าหน้าที่จาก Montelli Family เพราะทุกคนที่นี่ถูกส่งออกไปข้างนอกหมดแล้ว อีกทั้งยังขอความช่วยเหลือจากข้างนอกไม่ได้ด้วย เมื่อสัญญาณตรวจจับดังขึ้น มันจะล็อกห้องนิรภัยทั้งหมด และปิดกั้นสัญญาณจากภายนอก ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวมากๆ แต่เพื่อเรื่องนี้แล้วตอนก่อสร้างคลังสมบัติ พวกเขาได้สร้างทางลับเอาไว้แล้ว เมื่อเข้ามาในห้องนิรภัยจะเจอกับหุ่นยนต์ตัวหนึ่งดูท่าทางจะปวดหัวฟีบี้เลยใช้ไม้คทาของเธอเคาะมัน <laughs> ไปทีหนึ่งนะครับ มันจะให้ตั๋วรถไฟฉุกเฉินมาเพื่อเข้าไปด้านในสุดของคลังสมบัติ แต่ก่อนที่พวกโรเวอร์จะไปนั้นจะต้องจัดการกับห้องควบคุมความปลอดภัยซะก่อน เพราะแต่ละห้องนิรภัยนั้นจะมีกุญแจของใครของมัน ต้องไปปรับแต่งกุญแจทุกครั้งที่เข้าไปในห้องนิรภัยใหม่ และโครงสร้างทั้งหมดที่นี่นอกจากวุฒิสมาชิกของ Montelli Family แล้ว ก็มีผู้คนเพียงหยิบมือเท่านั้นที่รู้ว่ากลไกที่นี่ทำงานยังไง เมื่อทั้งสามได้ตรวจดูกล้องวงจรปิดก็พบว่ามีใครบางคนขโมยโมดูลรักษาความปลอดภัยไป และเมื่อตรวจสอบแล้วคนคนนั้นชื่อว่าแอช โดยซานี่บอกว่าคู่มือพนักงานกล่าวถึงแอชว่าเป็นคนออกแบบคลังสมบัติและระบบความปลอดภัยของที่นี่ แต่เขาเสียชีวิตไปแล้ว โดยปกติโมดูลรักษาความปลอดภัยนี้สามารถเข้าถึงได้โดยพนักงานของคลังสมบัติอย่างง่ายดายแต่ไม่มีใครกล้าขโมยมัน แอชอาจจะมีเหตุผลในการขโมยในครั้งนี้ และทำให้ทั้ง 3 คนถูกขังไว้ในคลังสมบัติ และหวังว่าคนที่ชื่อแอชนั้นจะไม่พยายามขโมยสมบัติ เพราะทรัพย์สมบัติเกินครึ่งของรินาซิต้าถูกเก็บไว้ที่นี่ แต่ก็จะมีโจรกระจอกมากมายที่พยายามเจาะระบบของคลังสมบัตินี้ แต่ด้วยการออกแบบที่กล่าวไว้ ห้องนิรภัยแต่ละห้องจะมีระบบรักษาความปลอดภัยของมัน ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเจาะเข้ามา ทั้ง 3 คนได้เดินทางมาถึงห้องควบคุม ได้พบกับหญิงชราคนหนึ่ง เธอบอกว่าเธอชื่อลิลลี่ แต่เธอมีอาการมึนงงเล็กน้อยว่าเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ซานี่จะขอดูบัตรของเธอ บัตรประจำตัวของเธอนั้นบอกว่าเธอเป็นนักวิจัยลับ แต่เธอไม่ควรจะมาอยู่ใน section นี้ ทั้ง 3 คนเลยเสนอว่าจะพาเธอไปด้วย เมื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วจะพบว่ามีใครบางคนกำลังพยายามหนีออกจากคลังสมบัติ โดยซานิสันนิษฐานไว้ว่าบัตรประจำตัวของแอชนั้นถูกขโมยไป แต่คุณยายลิลลี่บอกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าทั้งแอชและเธอทำงานที่นี่มามากกว่า 20 ปีโดยไม่ออกไปไหนเลย ผู้คนจากภายนอกไม่สามารถเข้ามาขโมยบัตรประจำตัวไปได้อย่างแน่นอน ทั้ง 4 คนได้เดินทางไปยังห้องนิรภัยอีกที่หนึ่งและได้พบกับจดหมายฉบับหนึ่งมันเขียนไว้ว่าแอชและลูกๆของเขาได้เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องงานศิลปะและสมบัติเหล่านี้ ข้อความเหล่านี้มาจากหนังสือ Echo สมัยก่อนนั้นแอชได้พกพาหนังสือเล่มนี้ติดตัวตลอดเวลา และโจรที่ทุกคนเห็นนั้นอาจจะรู้เกี่ยวกับความลับนี้แล้ว โรเวอร์เลยเสนอแผนในการจับโจรด้วยการไล่ต้อนให้เขาเข้าไปในส่วนลึกที่สุดของคลังสมบัติ ซึ่งจะไม่มีทางหนีออกมาได้ และไล่จับตัวเขาไว้ แม้ว่าโจรจะวางแผนมาดี แต่ทางฝั่งโรเวอร์ได้เปรียบ เพราะมีทั้งกล้องวงจรปิดและคีย์การ์ด อีกทั้งยังมีเจ้าหน้าที่อย่างซานิด้วย โรเวอร์และฟีบี้ได้เข้ามาด้านในลึกของห้องนิรภัยแห่งนี้ เพื่อที่จะได้อัปเกรดกุญแจไว้สำหรับใช้ในห้องนิรภัยถัดไป ต้องฟันฝ่ากับอุปสรรคมากมายและเอ็กโคต่างๆที่คอยคุ้มกันที่นี่ ฟีบี้ได้ใช้ไม้เท้าของเธอเคาะเข้าไปที่หัวของเอ็กโคเหล่านั้น เมื่อจบการต่อสู้แล้วซานิจะติดต่อมาและชมเชยฟีบี้ว่านั่นเป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมเลย ไม่นึกว่าไม้เท้าของเธอจะใช้ทุบหัวแบบนี้ ฟีบี้เลยบอกว่าถ้าฟาดด้วยแรงที่เหมาะสม จะทำให้จิตใจปลอดโปร่ง ทุกคนก็นึกว่าฟีบี้เล่นมุกนะ แต่จริงๆมันเป็น <laughs> เรื่องจริงนะครับ เมื่ออัปเกรดกุญแจเสร็จแล้วพวกโรเวอร์จะได้เห็นโจรรีบวิ่งขึ้นรถไฟไป แต่ว่าพวกโรเวอร์นั้นก็ได้ขึ้นรถไฟอีกขบวนตามไป ก็ได้เกิดอุบัติเหตุตกรางนะครับ และเมื่อทุกคนปลอดภัยแล้ว คุณยายลิลลี่ดูเหมือนว่าจะจำสถานที่แห่งนี้ได้ซานี่ก็บอกว่าปกติแล้วแถวเนี้ยไม่ค่อยมีพนักงานเข้ามา ทุกอย่างที่คุณยายรู้มันจะเป็นประโยชน์กับพวกเรามาก คุณยายลิลลี่เล่าว่าเมื่อก่อนนี้นักวิจัยมาสร้างบ้านไว้แถวนี้ และแล้วทีมของโรเวอร์ก็ได้พบกับอาคารแห่งหนึ่ง มีสมุดบันทึกเขียนไว้ว่าคุณยายลิลลี่เคยอยู่ที่นี่มาก่อน อีกทั้งยังมีเงาของใครบางคนเดินนำพวกโรเวอร์เข้าไปสู่ด้านในลึก เมื่อทีมของโรเวอร์ได้เข้ามาส่วนลึกแล้วก็ได้เห็นคลื่นเงาความถี่นั้นเป็นเหล่านักวิจัยและแอชกำลังพูดคุยกันถึงงานวิจัยเอ็กโคและการออกจากที่นี่ และด้านในสุดมีประตูใหญ่ที่ล็อกอยู่ หนังสือบอกไว้ว่ามันคือรหัส 0622 ยายลิลลี่เล่าว่านี่มันเป็นวันแรกที่เหล่านักวิจัยที่แสวงหาความจริง ถูกตัดสินลงโทษโดยคนที่โง่เขลา พวกเขาไม่ลังเลที่จะเสียสละเพื่อความจริง และพวกเขาไม่ควรแบกรับภาระหนักเช่นนี้ ทั้ง 4 คนได้เดินทางเข้าไปด้านในสุดของคลังสมบัติ และได้จัดการกับระบบป้องกันภัยเรียบร้อยแล้ว และจับโจรได้ในที่สุด เขาบอกว่าเขาไม่สนใจสิ่งที่มีค่า หรือกุญแจลับอะไรทั้งนั้น เขาแค่อยากจะทำลายที่นี่ให้พังพินาศ ที่นี่มันไม่ใช่คลังสมบัติ แต่เป็นคุกที่มีแต่ฝันร้าย คุณยายลิลลี่จะจำโจรคนนี้ได้ เขาคือหลานชายของแอช เธอเห็นด้วยว่าที่นี่เป็นดั่งคุก แต่ทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ก็เพื่อความอยู่รอด การค้นพบและการสร้างสรรค์ พวกเราค้นคว้ากันมายาวนาน แต่วันหนึ่งก็ได้พบประวัติศาสตร์ที่ซ่อนเร้นของพวก The Order และพวกนั้นตามล่าพวกเราในนามของคนชอบธรรม และพรากสิทธิ์ในฐานะนักวิจัยและศิลปินไป และเธอจำได้แล้วว่าความจริงนั้นเธอได้ตายไปแล้ว Montelli Family ได้เข้ามาช่วยเหลือพวกเราไว้ และแกล้งทำเป็นจงรักภักดีกับ The Order และขังพวกนักวิจัยไว้ใต้ดิน แต่ความจริงแล้วมันเป็นที่หลบภัยสำหรับคนนอกรีตเช่นพวกนักวิจัยอย่างเธอ เป็นเวลานานมากๆแล้วที่พวกเราถูกขังที่นี่ไม่มีใครได้กลับบ้าน และลุงของแอชได้เขียนจดหมายถึงหลานชายของเขา และหวังให้เจตนารมณ์ของเขาส่งถึงหลานชายในฐานะนักวิจัย และในที่สุดฟีบี้ก็ได้ใช้ลูกบาศก์ที่ซานิขอให้นำติดตัวมาด้วยในตอนแรก เพื่อส่งวิญญาณของทุกคนที่นี่รวมถึงยายลิลลี่ให้ไปสู่สุคติ เมื่อปัญหาทั้งหมดคลี่คลายแล้วฟีบี้นั้นจะไม่ได้ติดใจอะไร แต่ดูเหมือนว่าซานินั้นจะต้องจับแอชในข้อหาบุกรุก และเธอก็ต้องทำงานล่วงเวลาอีกแล้ว เมื่อเรื่องราวทั้งหมดคลี่คลายลง แสงประหลาดจากคลังสมบัติชี้ให้โรเวอร์ไปยังท่าเรือ และให้เดินทางไปที่เกาะริโชลีทางตอนเหนือของลากูน่าที่นั่นมีทะเลที่พายุโหมกระหน่ำและฝูงปลามากมาย และนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องทั้งหมดของคลังสมบัติแห่ง Montelli Family นะครับ ถ้าใครชอบเนื้อเรื่องแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Gotcha!